ครับเห็นไฟลุกอย่างนี้ครับเราจะทำการเผาทุเรียนหมาปักนะครับดูครับ คือมันลูกเล็กครับเลยเรียกทุเรียนหมาปักครับ โอ้โห ก็จะทำการโยนลงไปครับ สวัสดีครับทุกคนนี่คือการเผาทุเรียนครับดูครับของเราก็เริ่มแตกแล้วครับนี่ครับ เป็นร่องแล้วครับ จะใช้ได้แล้วครับ ครับการเผาทุเรียนครับ ทำไหม้แล้วแยกอย่างนี้แล้วครับ นี่ครับเป็นภูออกมาแสดงว่ามันใช้ได้แล้วครับ แต่เราก็จะไปทำการแกะออกมากันครับ มาครับแล้วก็มาดูเนื้อกันครับนี่ครับปอกง่ายๆใช้มีดเล็กๆก็ได้แล้วครับ โอ้โห ทุเรียนหมาปัก ดูเนื้อข้างในครับ มันจะออกดูแบบเนียนๆกว่าที่ไม่เผานะครับเพราะมันจะสุกครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะไปกินกันครับแค่นี้ครับ